สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะที่เมื่อคืนไม่ได้ลงคลิปนะคะ ฝนตกนะคะ ที่บ้านแอดก็ไฟดับนะคะ ก็เลยมาลงให้ตอนเช้านะคะเพื่อนๆก็เลยอด ให้เพื่อนๆได้ลุ้นตอนเย็นๆเลยนะคะตอนค่ำเลยนะคะ เราก็จะมาเอาคำนวณสูตรกันตอนเช้าแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันต่อในวันที่ เราจะมาดูผลวันที่3กันก่อนนะคะว่าออกกันที่เลขอะไรนะคะ ฮานอยวันที่3นะคะสิงหา ออกกันที่เลข836นะคะ ข้างล่าง39นะคะ เราจะมา ดูผลนะคะ ของฮานอยวันที่3นะคะ836ข้างล่าง39นะคะ แอดก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ แอดให้เพื่อนๆที่2 3 4นะคะ มาออกที่สาย3นะคะ มาเข้าในชุด3นะคะ2กับ4เราก็หลุดนะคะ มันไม่มีเลยนะคะไม่มี8ไม่มี6นะคะ ไม่มี9ด้วย ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ในชุดวิ่งแอดจับให้เพื่อนๆ ผิดนะคะ มาเข้าที่สาย3นะคะ แล้วในคู่ชุดนะคะ แอดให้เพื่อนๆที่29นะคะ ก็ออกกัน39นะคะ อย่างละแต้มนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดในชุดนะคะเพื่อนๆยังเข้านะคะ แต่แค่แอดจับให้เพื่อนๆ ผิดนะคะ ที่36นะคะแอดจับให้เพื่อนๆที่26มาออก36นะคะ แอดก็จับให้เพื่อนๆที่46นะคะก็มาออกที่36มาออกในชุดสาย3กันหมดนะคะ แต่ว่าเราถูกทั้งบนและล่างนะคะ แอดขออภัยที่จับผิด สายให้กับเพื่อนๆนะคะ แอดจับถูกกว่านี้ก็คงจะถูกกันหมด ทั้งบนล่างนะคะ ก็ขออภัยนะคะเสียดายมากนะคะ แต่แอดจับดีๆในสาย3นะคะ เพื่อนๆก็จะถูกกันที่39และ36นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในงวดใหม่วันที่4สิงหากันเลยนะคะ เราจะใช้ในการคำนวณสูตรนะคะ 0 บวก 1นะคะ มีค่าเท่ากับ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2เป็น3นะคะ3บวกกับ5 8 7 6 5นะคะ ก็จะได้เป็น8 7 6 5นะคะ เรามาจับในคู่ชุดกันเลยนะคะ คู่ชุดที่1นะคะ18 19อ๋อ โทษนะคะ17เขียนผิดทุกรอบเลยนะคะเนี่ย17นะคะ16 15นะคะ ต่อไปคู่ชุดที่2นะคะ28 27 26 25นะคะ คู่ชุดที่3นะคะ38 37 36 35นะคะ วันนี้เลขเราก็สวยนะคะเพื่อนๆแอดมองเห็นเลยนะคะว่าจะมาในแนวไหนนะคะเพราะว่าฮานอยเนี่ย ชอบมาเฉียดนะคะ อย่างงวดที่แล้วนะคะ1114กับ04กระโดดมาเป็น3เลยนะคะ4เป็น3นะคะ0หายเห็นไหมคะเพื่อนๆ ในชุดนี้นะคะ0หายนะคะกระโดดมาเป็น8กับ3กับ6และ9นะคะ น้ำมาในงวดนี้นะคะ มี8มี3มี6มี9นะคะ ในสูตรของเราก็จะติดกันที่ ในชุดวิ่งนะคะ เขียนชิดกันพูดนะคะเดี๋ยว 8นะคะ แอดจะให้เพื่อนๆกันที่สาย6 7 8นะคะ เห็นไหมคะ9หายนะคะ3หาย ติด6กับ8นะคะเพื่อนๆในงวดนี้นะคะ แต่ยังอยู่ในชุดที่1 2 3กันอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะมา จัดในชุดให้กับเพื่อนๆนะคะว่าจะเล่นชุดไหนกันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีปากกากันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แอดอย่างกลัวเลยนะคะเวลาแอดจับสาย6กับ8เดี๋ยวมันก็จะโผล่มา7อีกนะคะ เหมือนคราวที่แล้วแอดจับสาย2กับสาย4มาโผล่ที่3นะคะ เราจะเล่นยังไงกันดีนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะเล่นสาย7นะคะ7กับ8นะคะดีไหมคะเราจะเล่นสาย7นะคะ7นะคะ แอด กันกลางไว้ก่อนนะคะ ส่วน6กับ8นี้เพื่อนๆจะเล่นในชุดวิ่งหรือชุดอะไรก็ได้นะคะคือเป็นสำรองนะคะ แอดจะตัดในสาย7ให้กับเพื่อนๆนะคะ และสาย8นะคะ เราจะเด่น7นะคะ อันนี้8คือรองนะคะ รอง8นะคะเราจะใช้สีปากกาสีส้มนะคะ รอง8นะคะ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันก็จะสีทึบนิดนึงนะคะ เราจะมาจับในชุดกันนะคะที่ติด7นะคะก็คือ เอาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมดีกว่านะคะ มันทึบมันมองไม่เห็นนะคะ1 7 2 7 3 7 3 8 2 8 1 8นะคะ6ชุดนะคะ กับฮานอย ส่วนสาย6มันจะเป็นตัวเดิมนะคะก็คือ36นะคะ แอดก็กลัวใจมันจะมา26เหมือนกันนะคะเพื่อนๆขออีกหนึ่งชุดนะคะ คือ26นะคะ ในส่วนสาย9ไม่มีนะคะ ก็คือตัดทิ้งนะคะ ส่วนสาย3นี้ ก็ไม่มีนะคะ แอดก็ขอติดเป็นที่สาย8กับ7นะคะ38 28 18 17 27 37และ26นะคะ7ชุดฮานอยนะคะ มารอลุ้นกันนะคะเย็นนี้นะคะ นี่ก็เป็นเลขฮานอยนะคะแอดก็คำนวณให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะไป ดู ผลของหวยลาวกันนะคะ เมื่อคืนก็สูตรหวยลาวก็ออกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูผลหวยลาวกันต่อนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิป และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดนะคะในการคำนวณสูตรแอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ติดตามกันไปนานๆนะคะรับชมกับแอดไปตลอดนะคะ ขอขอบคุณขอให้เพื่อนโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะ